ก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี๋เจ๊อุ๊ครับที่นี่เมนูก๋วยเตี๋ยวเขารสชาติค่อนข้างที่จะจัดจ้านแล้วค่อนข้างที่จะน่ากินมากๆเลยนะฮะแล้วบอกก่อนแม่ค้าไม่ธรรมดาแซ่บ มากๆ
แดงแดงค่ะพี่พีโอ้ยค่อยๆทานนะมันร้อนอ๋อพี่พี มันร้อนอะค่ะ
อ้าวไม่เอา
โอ้ย ร้อนดิพี่ เห็นกินแล้วเสียวแทนเลยค่ะกลัวมันร้อนอ่ะโอ้ยร้อนดิคะ
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง
สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทอีทแหลกครับวันนี้นะฮะผมจะพาไปร้านเด็ดร้านหนึ่งครับอยู่ชลบุรีร้านนี้บอกเลยว่าแซ่บครับเด็ดมากนะฮะแต่ก่อนจะไปผมขอลองท้องสักหน่อยนะครับ
มันดูยุ่งยากอะของมันเต็มไปหมดเลยอะ
ยุ่งยากยังไงเอาตรงๆว่าอันนี้ก็ไปซื้อสำเร็จมาอันนี้ก็ซื้อสำเร็จมาแล้วมาใส่จานยุ่งยากเหรออย่างนี้เรียกยุ่งยากเหรอวันนี้นะฮะเราจะทำแกงจืดลูกลอกไก่ฉีกครับผมแล้วก็มีแกงจืดกะหล่ำปียัดไส้หมูสับง่ายมากเราจะทำแกงจืดง่ายๆนะครับโดยซุปน้ำฟ้าไทยรสหมูครับแล้วก็ซุปน้ำฟ้าไทยรสไก่ครับผมง่ายๆเดี๋ยวผมจะทำอันนี้ก่อนครับแกงจืดลูกลอกไก่ฉีกครับผมด้วยซุปน้ำฟ้าไทยรสไก่ครับผมโดยหนึ่งซองเนี่ยเขาจะใช้น้ำหนึ่งลิตรในการทำโห อย่างแรกนะเราควรจะใส่ผักก่อนเป็นแครอทครับ ผมขอปิดฝาสักหนึ่งนาทีแล้วกันนะครับผมว้าวน่าทานมากใส่ถ้วยเสร็จนะครับเราก็ใส่กระเทียมที่เราเตรียมไว้สักนิดนึงครับเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่แกงจืดลูกลอกไก่ฉีกครับผมเรามาเมนูที่สองกันครับเป็นแกงจืดกะหล่ำปียัดไส้หมูสับครับเป็นกะหล่ำปีที่เราขวานไว้นะครับเตรียมเพื่อยัดไส้หมูสับนะแต่ที่ขาดไม่ได้ผมขอบอกนิดนึงนะครับก็คือซุปน้ำฟ้าไทยรสหมูครับผมนี่นะคนซุปน้ำฟ้าไทยรสหมูนะครับ โอ้ หอมน้ำต้มกระดูกและเครื่องเทศมากๆครับหอมจริงๆฮะ มาครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอลองชิมหน่อยเอาข้าวสวยมาสักหนึ่งจานนะฮะ ว้าวพอชิมแล้วครับรสชาติเนี่ยกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับผมน้ำซุปแกงจืดของเขาเนี่ยสีเหลืองทองน่ารับประทานมากเลยครับและน้ำซุปของเขาเนี่ยไม่มีไขเลยนะครับเพราะเขาใช้แบบไขมันน้อยนะครับไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยนะครับบอกเลยนะฮะมีติดบ้านไว้ทุกบ้านได้เลยนะครับผมนี่เขาเรียกว่าเจนใหม่ของแกงจืดเลยนะครับซุปน้ำฟ้าไทยอร่อยใสๆไขไม่มีนะฮะถ้าใครอยากจะหาซื้อนะครับซื้อง่ายๆเลยนะฮะที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับผมซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะและก็ตลาดทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางไว้ให้นะครับขออนุญาตทานก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวเราไปชลบุรีกัน ถึงเรียบร้อยแล้วครับผมชลบุรีบางแสนฮะเป็นถิ่นที่ผมรู้สึกว่าผมมาบ่อยมากๆเลยนะฮะนี่เลยร้านที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะนี่ครับผมก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี๋เจ๊อุ๊ครับที่นี่เมนูก๋วยเตี๋ยวเขารสชาติค่อนข้างที่จะจัดจ้านแล้วค่อนข้างที่จะน่ากินมากๆเลยนะฮะแล้วบอกก่อนแม่ค้าไม่ธรรมดาแซ่บ มากๆนี่
สวัสดีค่ะ
ตะกี้ตะกี้ถามแม่ของนุ่นว่าทำใจได้ไหมลูกสาวแต่งตัวเปรี้ยวเขาบอกว่าเขาห้ามปรามเราแล้วทำไมเราไม่ฟังเขา
หนีออกจากบ้านไปเลยค่ะ
หุยหนีออกจากบ้านไอ้ลูกคนนี้
หนูอยากแต่งตัว
หนูอยากแต่งตัว
มันเป็นความสุขของหนูอะ
อ่าประมาณว่าความสุขเขาอ่ะจะยุ่งอะไรอ่ะอุ้ย
อืม ไม่แต่ว่า
แม่แม่มองข้างหลังอ่ะ
แต่แต่ว่าหนูทำงานนะเออ
อ่านี่คือเขาเขาทำงานก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ
ใช่ หนูทำงานนะ แล้วหนูก็ทำตลอดเลย แบบหนูทำงานหนักมาก
ที่มาที่ไปของร้านนี้ยังไง
ทำตั้งแต่รุ่นคุณแม่ค่ะ
รุ่นคุณแม่ทำทำร้านนี้มากี่ปีแล้ว
ทำร้านนี้มาตั้งแต่รุ่นคุณยาย รุ่นคุณแม่ แล้วก็รุ่นคุณลูก
โอ้
มากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ
มากกว่าห้าสิบปีนะไม่ธรรมดาตั้งแต่รุ่นคุณยายแล้วมาคุณแม่
ใช่แล้ว คุณ
เอาเอาตรงๆป่ะตอนสมัยคุณยายทำอ่ะเชื่อป่ะแม่ก็แต่งตัวแบบนี้แหละแล้วคุณยายก็ห้ามแล้วแม่ก็ไม่ฟังแล้วเนี่ยพอมาถึงถึงคุณคุณอุ๊เขาก็เขาก็ห้ามแล้วนุ่นก็ไม่ฟัง
ใช่ๆ ไม่ฟัง ก็หนูชอบแต่งตัวไง หนูชอบแบบว่าลูกค้าเข้ามาแล้วก็แบบว่า สวัสดีค่ะ ที่ร้านหนูหมูเด้งเด้งนะคะ
แล้ววันนี้อุ้ยแล้วมาวันนี้มามาตีมอะไรวันนี้มาตีมอะไร
วันนี้มาแบบจิมแบบเมดอยากบริการ
อ๋อ แต่วันนี้เรียบร้อยสุดแล้วนะตั้งแต่ผมเห็นเขามานะวันนี้น้องเขาเรียบร้อยสุดเลยฮะมีอะไรแนะนำพี่มีอะไรแนะนำพี่ โอ้โห
อ้าวพี่รอก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวค่ะรู้ค่ะหนูแซ่บแล้ว
ที่ร้านนะคะ เราก็จะเด่นเด่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวโคตรเด้งค่ะ หมูเด้งที่ร้านค่ะเป็นหมูเด้งที่แบบหมูเด้งล้อมๆ
มัน
แล้วก็มีโคตรเกี๊ยวโคตรเกี๊ยวทอดโคตรเด้งมีกุ้งมังกร
อาโคตรเด้งกุ้งกุ้งมังกร
ใช่ มีกุ้งมังกร มีเย็นตาโฟทะเล
เย็นตาโฟทะเล
เล้งแซ่บ
เล้งแซบ
ติ่มซำหมูสะเต๊ะ
ติ่มซำหมูสะเต๊ะ
ค่ะ
เออพูดอย่างนี้ไม่เห็นภาพเอามาให้หมดเลยครับผม
จัดไปเลยค่ะพี่พี
จัดมาเลยค่ะไปเลย
ท วันนี้นะคะจะทำอะไรอร่อยอร่อยให้กินเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูโคตรเด้งนะคะ
ไหนเด้งไงครับ
เด้งเด้งค่ะพี่พี อันนี้เป็นเมนูเมนูโคตรเด้งกุ้งมังกรนะคะ
<laughs> ก็ยังจะส่ง อุ๊ย อันนี้อันนี้มีกุ้งมังกรด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูโคตรเด้งปกตินะคะ
อ๋อโคตรเด้งปกติ
เด้งเด้งเลยค่ะ
ครับ <laughs> แม่ดุป่ะ
เมนูวันนี้นะคะที่มีอยู่ก็แม่ไม่ดุค่ะแม่ชอ
จริงป่ะอ๋อแม่ชอบถ้ามาที่ร้านเนี่ยคนจะสั่งแบบไหนเยอะ
บ หมูเด้งค่ะ หมูเด้งโคตรเด้งนะคะ
เป็นแบบปกติด้วยบางคนถ้านั้นหน่อ่ยก็จะสั่งกุ้งมังกรด้วยกุ้งมังกรด้วยเหรอ
ใช ใช่ กุ้งมังกรด้วย ค่ะกุ้งมังกรก็ขายไม่แพงนะคะที่เนี่ย
โอ้โห เออแต่ในที่ราคาจับต้องได้นะฮะ
โคตรเด้งอยู่ที่ราคาแปดสิบเก้าบาท
อันนี้แปดเก้าบาทแต่ว่าเครื่องเขาเยอะนะแล้วก็ดูดิเนี่ยมานั่งล้อมชาหมูเด้งเนี่ยคือน่ากินนะฮะ
ถ้าพี่พีชจะกินนะคะเดี๋ยวหนูจะขอไล่มนต์ก่อนนะคะ
เอาไล่มนต์ครับมาเฮ้ยมีไล่มนต์ก่อนกินด้วย
โอเค
อันนี้ก็เป็นติ่มซำที่เขาขายแบบเสริมปกติ
เดี๋ยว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 ค่ะ ก่อนที่พี่พีชจะกินนะคะหนูขอไล่มนต์ก่อนนะคะแต่ว่าพี่พีช
ทำไมครับ ถ้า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 พี่กินไล่มนต์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
อ๋อก็มันจะเพิ่มความอร่อยให้ค่ะพี่พีช
อ๋อเอายังไงครับยังไงครับ
พี่พีชต้องใส่คาดผมก่อนนะคะ
เอาละ
ต้องใส่คาดผมก่อนนะคะ
ตายแล้วเป็นหมูอีหมูอีแล้ว
เดี๋ยวหนูจะขอไล่มนต์นะ
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ขั้นแรกนะคะเดี๋ยวหนูก็จะขอไล่มนต์นะคะแล้วก็ให้พี่พีชช่วยพูดด้วยนะคะถ้าหนูพูดว่าเด้งเด้งพี่พีชก็พูดว่าเด้งเด้งนะคะ
อ่ะค่ะ อ่าเด้งเด้งค่ะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
เพียงเพียงเพียงก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี๋ หมูเด้งหมูเด้ง
เด้งเด้ง
โคตรเด้งโคตรเด้ง
เด้ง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 
อร่อยมากเลย
จริงอะครับ
อยากให้พี่พีช
ครับ
ได้ลองกินเตี๋ยวดู๋ดี๋เจ๊อุ๊
ครับ เออ
หมูเด้งหมูเด้ง
เด้งเด้งเขินนะ
วันนี้นะคะก็ทานได้แล้วนะคะพี่พีช
อ๋อนี่มันจะทำให้อร่อยขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง
รอสักเหงื่อออกเลยฮะ เปล่าแล้วครับเขินคนข้างหลังมากเลยครับตอนนี้
พี่พีชจะทานแล้วนะคะ
มา ครับอิตากิมัสครับขอแท้ทานนะครับติ่มซำก็อันนี้ก็เราเห็นนะก็คือเขาก็จะมีหลายอย่างนะครับก็จะมีเป็นห่อสลายนะฮะเห็นไหมฮะ อืม อืม ดีอ่ะ เออทำไมถึงเอาหมูมาเคลือบชามอ่ะนุ่น
เพราะว่าสมัยนี้คนชอบถ่ายรูปก่อนจะทานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบจะถ่ายรูปกันก่อนหมูเด้งที่ร้านหนูมันเด้งนะคะ
อ้าว เด้งจริงเหรอ
เด้งเด้ง
ถ้าเด้งก็เด้งครับไปฮะ รสชาติบอกเลยว่าจัดจ้านมากฮะ
เด้งไหมคะเด้งไหมคะเด้งค่ะเด้ง
อืม เด้งค่ะ <laughs> รสชาติแบบมันจัดจ้านมากครับมีความแบบเปรี้ยวเค็มหวานแบบลงตัวครับเหมาะกับต้มยำมากครับ อันนี้ก็เป็นไข่ครับเขาไปห่อหมูเด้งอีกทีนะฮะ เกี๊ยวปลาลวกจิ้มครับ มันน่ากินนะ
น้ำจิ้มใช้มะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
มะนาวแท้เลยเนาะอะไรคะหน้าอันนั้น
อันนี้ลูกชิ้นปลาค่ะเพิ่งไปตกปลามาจากทะเลเลยค่ะ
โนมามามา จริงปะคะ อือหือ
โอ้ยเห็นกินแล้วก็เสียวแทนเอ้ยไม่ใช่อิ่มแทน
อืม เป็นคนที่ทำให้ผมได้เขินมากอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เมนูโคตรเกี๊ยวค่ะโคตรเกี๊ยวทอดต้องทานแบบ
ต้องทานเลยใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยว่ทานเลยเดี๋ยวนี้ทานเลยอันนี้เป็นโคตรเกี๊ยวทอดข้างบนเป็นอะไรครับต้มยำเหรอ
ใช เป็นต้มยำหมูสับแห้งราดค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะมันบ่งบอกเลยว่าร้อนแน่ๆครับ
อ๋อ โอ้ยค่อยๆทานนะมันร้อนอ๋อพี่พี มันร้อนนะคะ
อ้าวไม่เอา
อ๋อ อ๋อ พี่
ไม่กินแล้วเข้าห้องน้ำก่อน
โอ๊ย
เออว่ะ
โอ๊ยร้อนดิพี่ โอ๊ยร้อนดิคะเห็นกินแล้วเสียวแทนเลยค่ะกลัวมันร้อนอ่ะโอ๊ยร้อนดิคะ
โอ้ย
โอ๊ย
เกี๊ยวทอดสุกใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความอร่อย
ใช่
อืมแล้วมันแบบทั้งกรอบทั้งเด้งไอ้ที่คลุกของเขาก็คือเหมือนต้มยำแห้งหมูสับเนี่ยอร่อยนะเยี่ยมเลยนะคนแกะกุ้งมังกรระดับหนึ่งของประเทศมีอยู่ครับแก้มบุ๋มครับ อืมอร่อยนะ อือหือเฮ้ยทีมงานไปสั่งดิอยากกินอะไรบุ๋มสั่งก่อนจะได้รู้ว่าบุ๋มกินอะไร ดูรวมผมว่าที่นี่ดีเลยนะครับอาหารหลากหลายรสชาติที่ผมลองชิมไปเนี่ยสองสามเมนูที่ผ่านมาดูรสชาติโอเคเลยนะครับเยี่ยมเลยนะ การทำเมนูหมูเด้งครับมันต้องกะความสุกดีๆนะถ้ากะไม่ดีเนี่ยคือไม่สุกเลยนะ อันนี้ผม confirm อร่อยครับเกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลา
อันนี้คืออะไรครับ เกี๊ยวปลา
ลวกจิ้มดี
เขามีหมูเด้งลวกจิ้มด้วยนะ
เกี๊ยวปลาดีมากนะดีเลยอ่ะ
ปลาเน้น
เยี่ยม
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งซีดค่ะพี่พีท
ผมเป็นคนชอบกินเย็นตาโฟนะ ผมชอบครับผมรักเมนูนี้มากครับ คนดูคนไหนเคยได้ลองมาทานแล้วครับก็เม้นต์มามาบอกผมได้นะว่าเป็นไงถูกใจกันไหมนะครับ
มาแซ่บต่อกับเล้ง โอ้โห ลงคอ
แซ่บแบบ แซ่บอะ แซ่บแบบจริงจังอะ แม่อูมีของหวานอะไรบ้างไหมแม่ให้นุ่นเลือกให้หน่อยครับนุ่นอยากเลือกอะไรขออันหนึ่งขอเอาหมูเต๊ะหน่อยแล้วกัน น้ำจิ้มอร่อย อืม อืมนิ่มดีหมูนิ่ม
ขนมหวานมาแล้วค่ะ
อืม
ลอดช่อง
รสช่องครับ หมูเละนุ่มมาก
นุ่มเลย
นุ่มเลย แนะนำส่วนตัวนะไม่ได้ทานเก่งมากมากับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยครับแล้วสั่งให้ทุกอย่างเลยแล้วแบ่งกันกินอันนี้จะแบบมาถึงที่นี่นะอร่อยหลายอย่างครับอยากแนะนำให้มากับเพื่อนเยอะคุณจะได้กินทุกอย่างนะ โอ้ยแล้วเขาปั่นน้ำแข็งใส่ไปด้วยเนาะร้านเขามีขนมหวานเยอะด้วยนะครับ แล้วช่องนี้บอกอยู่แล้วยังไงก็อร่อยครับ อือหือ เรามาต่อนี่ครับตะกี้เราชิมเล้งแซ่บอันนี้คือแบบจัดจ้านมากเลยนะ
เฮ้ยถึงร้านนั้นเลยว่ะให้มาอย่างนี้นะ เล้งแบบนี้กับเล้งแบบต้มยำ
อร่อยคนละแบบอะอย่างนี้มันก็เหมือนแบบเป็นหม้อไฟอะแต่อย่างนี้มันก็แบบเป็นเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่มีเล้งอะจูนมันก็ดีเขาดูมันคนละแบบเลยครับความอร่อยมันก็จะคนละอย่างอะก็ก็โอเคครับคือดีทั้งคู่นะฮะ อืม ดี ก็เป็นคร่าวๆแล้วก็เกือบทั้งหมดแล้วแหละที่ผมสั่งมาให้คนดูได้ดูนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำดู๋ดี๋บายเจ๊อุ๊ถ้าใครจะมาร้านเขาเนี่ยร้านเขาเนี่ยจะเปิดทุกวันนะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นทุกวันแต่จะหยุดประมาณวันพุธที่สามของของเดือนเป็นอีกหนึ่งร้านเลยนะที่อาหารเนี่ยที่ผมสั่งมาวันนี้คือผมว่าดีกับทุกเมนูเลยนะครับรสชาติจัดจ้านทุกเมนูเลยแล้วก็ทั้งตัวแม่อูเองก็น่ารักด้วยแล้วตัวลูกสาวน้องนุ่นน้องบอกเลยน้องนุ่นแบบเห็นแบบนี้นะครับเห็นเขา อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบน่ารักมากแล้วก็การคิดการอ่านตั้งใจทำงานเป็นคนขยันทำงานมากๆโหถือว่าเป็นเด็กที่แบบทำตามได้นะหมายถึงว่าแบบในการ เขาเรียกว่าอะไร เอาเป็นแบบอย่างได้ในการที่แบบตั้งใจทำมาหากินอยากดูแลครอบครัวดูแลแม่อะไรเงี้ยแบบเยี่ยมเลยฮะฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับฝากด้วยครับผมก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี๋ by เจ๊อุ๊ครับที่บางแสนชลบุรีใครมีโอกาสลองแวะมาแล้วกันนะครับฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์เทปของพีทอีทแหลกด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok เอง ไอ จี เองนะครับหรือว่าเป็น Facebook YouTube ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะไม่มีอะไรทีมงานนั่งตาละห้อยแล้วเดี๋ยวผมกินต่อก่อนนะครับไปก่อนนะครับวันนี้ฝากด้วยครับ